YimYamFamily
ยิ้มแย้มดูนี่ รูรถไฟ วิ่งไปพร้อมๆกับบนถนนเลยนะ นี่คือรถไฟนะ
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
มันเชื่อมต่อกับสายข้างบน
โอ้เป็นเหมือนรถไฟฟ้า
ใช่ใช้ไฟข้างบนอ่ะ
เนี่ยข้างบนนะคะมันจะเป็นเหมือนเส้นๆเหมือนรถไฟฟ้าบ้านเราอะค่ะแต่ดูสิ
มีราง
อันนี้คือรถทั่วไปอะก็วิ่งนะ รถไฟก็วิ่งด้วย ไฟแดงเยอะมากค่ะ
โอ้
เยอะแบบ
แถวๆในเมืองอะค่ะ
เอาง่ายมัน มันเป็นเหมือนบ้านที่เป็นแบบสี่เหลี่ยม แล้วก็มีเส้นตัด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  มันก็จะไปแบบพ้นไปสามสี่ตึกก็เป็นไฟแดงพ้นไปสามสี่ตึกก็เป็นไฟแดง
สองตึกก็เป็นไฟแดงสองตึกก็เป็นไฟแดงสามตึกเดียวก็เป็นไฟแดงนะ
เนี่ยอย่างตรงนี้เห็นไหมคะไฟแดงและข้างหน้าอีกนิดนึงก็เป็นไฟแดงคือทางแยกตรงไหนอ่ะ
อะไร แยกก็เป็น
ก็คือไฟแดงตรงนั้นเลยขับไปแป๊บเดียวประมาณสองนาที ไฟแดงแล้ว
ไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำอ่ะ
ขับไปอีก หนึ่งนาทีก็ไฟแดงแล้ว
ก็เอาง่ายๆเลยซอยก็ไม่เป็นไรอ่ะมันทะลุหากันหมดอ่ะ มันเป็นสี่เหลี่ยมคนก็เดินไปได้
ขับผ่านแบบเลยซอยเดี๋ยวเราก็วนกลับมาใหม่ได้ค่ะหาที่ยูเทิร์นหาที่เลี้ยวกลับมาจุดเดิมเนี่ยง่ายมากค่ะ
เนี่ยเนี่ยแผนที่เป็นสี่เหลี่ยมหมดเลยเห็นไหม สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
เอาจริงด้วย
เดี๋ยวดูนะไฟเขียวนะทุกคนนี่ตรงนี้ไฟเขียวนะอ่าขับมา ขับมาขับมาขับมาขับไป
อุ้ย รถเมล์ รถไฟจี้
อยู่ตรงไหน
จี้ก้น
อยู่ตรงไหน
อยู่ข้างหลัง
จริงเหรอ เนี่ยทุกคนเห็นไหมเจอไฟแดงละ
แต่ถ้าไฟ
แต่อันนี้ นี่มันเป็นไฟเขียวนะคะ
เฮ้ยรถไฟมาอีกแล้ว
เรา ไหนรถไฟเราจะถ่ายตรงไหนก่อน
ทั้งข้างหน้าข้างหลังว่าข้างหน้าดีกว่าข้างหน้าดีกว่า
หนูยิ้มข้างหลัง นี่ไงนี่ไงนี่ไง
แต่มันเคลื่อนช้ามากเลยนะ
ขวามือขวามือ ก็จะมีแบบเวลาคนจะมาเดินคือเดินมาขึ้นรถไฟก็ต้องมาเกาะตรงกลางอ่ะมันจะเป็นเกาะตรงกลางเอ้ยเราจะเลี้ยวแล้ว
รถไฟไม่มี
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะขับรถจากที่เราพักแถวแถวถนนทานุกินะคะ
ถ้าปุ๋ยว่าใช่ค่ะนี่คืออะไรอ่ะ
ขับออกไป เล่นสไลเดอร์ห่วงยางหิมะนะคะซึ่งจะต้องขับจากในตัวเมืองค่ะออกนอกเมืองขับใช้เวลาขับรถประมาณสามสิบกว่านาทีนะคะช่วงนี้มันมีเทศกาลแกะสลักหิมะก็เลยใช้เวลานานนิดนึงตรงนี้นะคะใครที่มาซัปโปโรอะค่ะแล้วอยากเจอหิมะอยากเล่นหิมะใกล้ๆก็สามารถไปได้ที่นี่นะคะ เป็นเหมือนอุทยานค่ะเป็นอุทยานแห่งชาติเต็มไปด้วยหิมะนะคะทุกคนแม่ปุ๋ยมาช่วงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะขาวโพลนไปหมดเลยแต่หิมะในเมืองจะสกปรกนิดนึงนะคะจะเป็นสีดำๆแต่หิมะนอกเมืองค่ะจะเป็นสีขาวมากเล่นได้นะคะ ทุกคนจะเห็นข้างนอกเห็นไหมคะเหมือนเป็นพายุหิมะค่ะ ถ้าบ้านเราเขาเรียกว่าบ้านแม่ปุ๋ยนะเขาเรียกว่าเหมือนลมปั่นปิ้วค่ะมันจะวิววิววิวหมุนหมุนหมุนไปเรื่อยๆคือตอนเนี้ย
อะไรปั่นปิ้ว
หิมะตกหนักมากพายุเข้า เลยค่ะ มองไม่เห็นทางเลยพ่อบอมดูข้างหน้า
หนูยังแกะลูกอมหนูเยอะเลย
ไหน
ดูนะถุงใหญ่มากเนี่ยแม่ปุ๋ยอันนี้ค่ะแม่ปุ๋ยเอารสอะไรขอให้แม่ปุ๋ยกินอันนี้ได้ไหมนะ
ทำไมเหรอ
อยากเปิดให้ดู
อยากจะโชว์ใช่ไหมคะ
เพื่อนเพื่อนขอโชว์
โอเคค่ะ อ่ารสอะไรก็ได้ค่ะ ให้ยิ้มแย้มเลือกหนึ่งหนูยิ้มเลือกหนึ่ง
เลมอนเลมอนเลมอน
หนูแย้มเลือกหนึ่งค่ะ วิธีการเปิดถุงลูกอมนะคะ ง่ายมากที่ญี่ปุ่นเข้าใจคิดนะ
อันนี้นะคะต้องเป็นต้องเป็นลูกอมอันนี้เท่านั้นถึงจะทำได้ค่ะมันจะมีรูปแบบนี้นะคะ
ค่ะ ทำได้จริงหรือเปล่าอ่ะใครจะโชว์โชว์ทีละคนยื่นมา
แล้ว วิธีคืออย่างนี้ค่ะคือ
ยื่นมาให้พี่ก้องดูชัดๆเลย
เราจะต้องไปดูข้างหน้าใช่ไหมคะแล้วมันจะมีรูปตรงนี้นะคะ
อ่าค่ะ
รูปบีบแล้วอีกด้านจะไม่มี
ค่ะ แล้ว
เราต้องเอาด้านบีบไว้ข้างบน
ค่ะ
แล้วเราก็บีบข้างล่าง ดูนะ เอาผิดด้านค่ะด้านบีบไว้ข้างล่างด้านที่เขาบอกว่าให้บีบไว้ข้างล่าง
อ๋อ บีบทางก้นมันนะคะ นี่เปิดแล้วอ่ะหนูแย้มมา
บีบตรงนี้ขอกินเองได้ไหมขอกินเองนะ แบบ
โอ้มาขอชิมหน่อยค่ะ อร่อยไหม เปิดง่ายมากค่ะ
อันนี้ใส่มา
เราไม่ต้องฉีกซองนะคะ แค่บีบ
แต่กลัวคนจะตกใจมากกว่า
แต่กินต้องระวังนะคะละติดคอนะคะ อืม พายุหิมะ หิมะตกหนักมากค่ะทุกคน นี่เราถึงแล้วนะคะ ที่อุทยานแห่งชาติทาคิโนะนะคะ
เข้ามาก็จะเสียค่าค่าค่าผ่านทาง สี่ร้อยยี่สิบ เยน เออที่เหลือก็เข้ามาเฉยๆ แล้วก็เข้ามาลึกอีกสักสักประมาณ
นี่คือที่จอดรถ
สองกิโล
เขาก็จะมีแผนที่บอกอยู่นะคะตรงนี้มีลานสกีมีลานสกีด้วยนะคะ
เข้ามามีที่จอดแล้วก็
มีห่วงยางสไลด์อย่างนี้เลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังหาที่จอดรถ พายุหิมะก็เข้านะคะ หิมะก็ตกหนักมากค่ะ โอ้ต้นไม้สวยมากเลยค่ะ ดูสิ หิมะฟูมากเยอะมาก มีลานสกีด้วยนะคะทุกคนที่นี่อ่ะ อุ้ยมีน้องเบบีมีน้องเบบีเล่นหิมะดูไต่ขึ้นไปเล่นบนเลยอ่ะ โอ้โห คงจะสนุกน่าดู อ๋อ ต้องเดินขึ้นไปข้างบนจริงๆด้วย โอเค เดี๋ยวแม่ปุ๋ยหาที่จอดรถก่อนนะคะ